สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกวันนี้ผมจะ มา อธิบายเกี่ยวกับตะกรุดสาริกาให้ฟังนะครับตะกรุดสาริกาเนื้อเงินแบบนี้ นะครับ ตะกรุดสาริกาเนื้อเงินนะครับ อุดผงบรรจุมวลสารนะครับ เนี่ยครับ ในตำนาน ตามข้อมูลที่อ้างอิงกันมาตั้งแต่ต้น นะครับ ตะกรุดสาริกาเนี่ยครับหรือเทพสาริกาเนี่ยนะครับ ในความเชื่อแต่โบราณนั้นเป็นนกเทวดาชนิดหนึ่งที่มีเสียงไพเราะและจะส่งเสียงได้ไพเราะที่สุด ใน ตอนหาคู่ ครับดังนั้น เรามักจะเห็นว่าของขลังชนิดนี้จะเป็นรูปนก หรือนกคู่แล้วก็ยังเชื่อว่า หากใคร มีเทพสาริกานะครับ ติดตัว จะไปงานไหนจะไปเจรจางานใดๆก็จะ หรือกับใครเนี่ย ก็จะสำเร็จผลทุกประการ พูดจาอะไรก็มีคนฟังอะไรอย่างนี้นะครับคนเชื่อ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนตะกรุดสาริกาเนื้อเงินเนี่ยนะครับ ที่เราท่านๆ ทราบดีว่าจัดสร้าง เนี่ย ในรุ่นฤาชาโชคนะฮะ จำนวนก็น่าจะ200ดอก200คู่แล้วกัน200ชุดแล้วกัน นะ ทีนี้ ตะกรุดสาริกาจะมีตัวผู้ตัวเมีย นะครับ ตะกรุดสาริกาจะมีตัวผู้ตัวเมีย ทีนี้ ตัวผู้นะครับเอาตรงๆฮะเนี่ยจะวางนี้ก่อนนะ ตัวผู้นะครับ จะเป็น เดี๋ยวผมหยิบดูเพื่อความชัดเจนก่อนนะพี่นะ ตัวผู้นะฮะตัวผู้เนี่ยจะเป็นณเมติ จะต่อโค้ดณเมติตรงเนี้ย ถ้าเป็นตะกรุดสาริกาตัวผู้นะ จะต่อโค้ดณเมติ ส่วนตัวเมีย ก็จะต่อโค้ดประมาณว่าเนี่ย โค้ดดอกไม้โค้ด เนี่ยฮะเราจะเรียกส่วนมากเราจะเรียกว่าโค้ดยันดอกไม้อะไรเงี้ยนะครับ ครับ ก็คือตัวผู้ตัวเมียจะมีหนึ่งคู่เนี่ยครับ ตามนี้ส่วนนะครับ ผงบรรจุภายในเนี่ยนะครับ ตัวผู้เนี่ยนะครับก็คือจริงๆก็มีผสมมวลสารผงธาตุขันธ์ของปู่อะไรเข้าไปด้วยใช่ไหมครับทีนี้ ตะกรุดสาริกาตัวผู้นะครับ จะอุดด้วยผงกาฝากมะรุม เนี่ยนะฮะที่อุด เข้าไปข้างในทั้ง ทั้งแผ่นเนี่ยนะครับ ด้วยผงกาฝากมะรุมส่วนตัวเมีย เนี่ยนะครับจะอุดด้วยผงกาฝากรัก นะครับ และส่วนข้อมูลยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลงควบคู่กันกับข้อมูลที่เคยลงไปในเมื่อคราวก่อนให้อ่านอีกทีอันนี้ในเบื้องต้น เผื่อท่านใดไม่ค่อยอยากอ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะลอง ฟังสั้นๆดูนะฮะเนี่ยนะครับ ตะกรุดสาริกาครับ เนื้อเงินฮะ สวัสดีครับ